90 บาท โอเค เอ้ย spin เข้าคุณผู้ชมเกือบจะหมดแล้วนะเมื่อกี้นะบวกมาเอาบวกเท่าไหร่อีกมา เอามันก้อนโตอีก 1,300 ดิ 4,000 สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันกับบางอีกแล้วนะครับ วันนี้ลองมาเล่นเกมใหม่ดูนะ ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเฮ้ย free spin เข้าดิเฮ้ย โอ้โห เกือบแล้วคุณผู้ชม กลับมาเล่นเกมใหม่นะวันนี้นะ ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลย ทุนแค่ 1,000 บาทนะวันนี้ทุน 1,000 นะ เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะ มีกำไรกลับบ้านหรือเปล่าวันนี้ กระตุกจังเลย ผมก็ดูไลน์ไม่ค่อยเป็นนะครั้งแรกเลยที่เข้ามาเล่นเกมนี้เนี่ย เห็นเขาบอกว่าแตกหนักจริง free spin เข้าง่ายด้วย เอา free spin เข้าหรือเปล่าหรือเปล่า ไม่เข้า สองรอบแล้วนะคุณผู้ชมดูดิ เกือบจะเข้าสองรอบละ โอ้โหไม่มาว่ะ ต้องถอนทุนดีกว่าไหมคุณผู้ชม หรือจะมาตอนนี้เท่าไหร่มาไหมครับ ไม่ง่ายอย่างที่คิดเลย ไม่ง่ายอย่างที่คนอื่นเขาบอกว่าแม่ง free spin หมุน3ทีเข้า free spin ผมยังไม่ได้เลย อันต่อ เอาดิ อยากเห็น free spin เข้าอ่ะคุณผู้ชม อยากจะรู้จริงๆว่ามันจะแตกหนักเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่บอกมา340สัญลักษณ์ Y น่าจะแจกเยอะที่สุดแล้วนะคุณผู้ชมสัญลักษณ์ Y โอ้โห ไม่มีอะไรเลยมีแค่ K มา Q เข้าโอเค Q K ไม่เข้าอีก Y มา บวก228 A ไม่ได้ A ขาดช่อง3โอ้ยได้อะไรเนี่ยได้ free spin แน่นอนรอบนี้มาไหมครับ ไม่มา โอ้โห เกลือเหลือ150 90 บาทโอเค เอ้ย spin เข้าคุณผู้ชม โอกาสลุ้นชนะคูณ8อ่ะ มาลุ้นคูณ8กันคุณผู้ชม100คูณ8ได้เท่าไหร่ รางวัลก้อนโตมา 1,200 โอเค จากที่ เรา เกือบจะหมดแล้วนะเมื่อกี้นะบวกมาเอาบวกเท่าไหร่อีกมา รางวัลก้อนโตอีก 1,300 ดิ 4,000 โอ้ รอบเดียวคุณผู้ชม ทีเดียว โอ้โห ได้เท่าไหร่ 1,700 เข้าอีกเถอะ800หรือไปได้แค่105 45คูณ8เข้าดิ เข้าเถอะมา รอบสุดท้ายแล้ว เข้าไหม เท่าไหร่ 1,000 กว่า โอ้โห แตกโหดจริง โอ้โห บวกมา 8,000 นะคุณผู้ชม คือสุดจริง เราเบ็ดแค่30 บาทเองนะ แต่โหดอย่างที่เขาบอกจริงอะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับคุณผู้ชมนะ ฝากด้วยนะครับเกมนี้Double Fortune คือเกมคู่รัก อะไรประมาณนี้นะ ยังไงก็ ลองมาเล่นกันได้นะคุณผู้ชมเกมนี้ เผื่อจะมีโอกาสแตกรางวัลใหญ่กับเขาบ้างนะ ไว้เจอกันใหม่นะคุณผู้ชม สวัสดีครับ